สวัสดีค่ะใหม่ชวรัตน์ค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมสวน มะลิของน้าแสงนะคะนี่ค่ะตัวช่วยน้าแสงทรานส์ฟอร์มนาโนของเราทั้งสูตร1และก็สูตร2น้าแสงบอกหน่อยค่ะตั้งแต่ใช้ทรานส์ฟอร์มนาโนแล้วรู้สึกยังไงคะ
ก็ ดีใจนะคะที่ได้ใช้ที่ดอกไม้ก็ออกมาดี
ค่ะ
และน้ำหนักก็ดีดอกก็สวยแล้วก็ดกด้วยค่ะ
ตอนนี้ จ้ะ โอ้ใช่ไหมคะแล้วก็ดกด้วยใช่ไหม
ค่ะ
นี่เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะนี่ค่ะความดกของมันน้าแสงบอกประทับใจมากๆตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าอื่นเขานะคะนี่น้าแสงอยากโชว์ต้นนี้ค่ะโอ้งามมากๆเลยเยอะสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้คนอื่นเขาประสบปัญหาใช่ไหมคะน้าแสงเนาะเป็นเชื้อราใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ออกดอกแต่ปรากฏว่าของน้าแสงตั้งแต่ใช้ทรานส์ฟอร์มมานี่ออกดอกดกตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากบอกเพื่อนๆค่ะอยากให้น้าแสงสร้างความมั่นใจให้เพื่อนๆว่าทรานส์ฟอร์มนาโนดีแบบไหนคะ
ดีคือไม่เป็นสารพิษไม่เป็นอันตรายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยแก่สุขภาพเรา
จ้ะ
และดอกไม้เราก็สวยแล้วน้ำหนักก็ดี
จ้ะ จ้ะ อยากให้เพื่อนๆลองใช้ใช่ไหมคะ
ค่ะอยากให้เพื่อนๆลองใช้ดู
ค่ะค่ะต้องขอขอบคุณน้าแสงมากๆนะคะขอบคุณค่ะต้องลองเองแล้วถึงจะรู้น้าแสงบอกน้าแสงพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องลองเองแล้วถึงจะรู้ ต้องลองเองถึงจะรู้นะคะ
โอ้สุดยอดค่ะขอบคุณน้าแสงมากๆค่ะขอบคุณค่ะ